ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3ครับแม่ตุกชวนขึ้นภูหยวกขึ้นไปหาเลาะเที่ยวเลาะชมบรรยากาศสวนทุเรียนนายกวนบ้านตาดภูทองครับพอแม่ตุกชวนไปหาเลาะเที่ยวเท่านั้นแหละครับสยามการเลาะบ่มีปฏิเสธไปหาเลาะเที่ยวตั้งไหนต้องใส่หมวกกันน็อกกันเป็นประจำครับใส่เสื้อกันแดดเอาพร้อมลุยกันเลยครับมื้อนี้มานำกัน2คันคนละคันกันรถมื้อนี้ขับรถออกมาจากบ้านดอนไก่เทือนที่ตั้งที่ทำการสำนักงานใหญ่ของสยามการเลาะขับมาตามถนนเส้นทางที่จะไปบ้านเพชรขับรถผ่านหน้าอบต.บ้านดอนแถวๆนี้ก็จะเป็นบ้านหนองคาครับเขตตำบลบ้านดอนบ้านดอนไก่เทือนห่างจากบ้านเพชรน่ะประมาณ4 กิโลเมตรผู้ละแม่ตุกขับรถซิ่งแซงหน้าไปแล้วครับมื้อนี้ได้ขับรถลูกซ้าย Honda Super Cub รถของไอ้กุนซื้อดูแลรักษาดีค่ะคลายครับแรงดีบ่มีตกส่วนผมขับ Yamaha Fazzio รถออโตเมติกพอเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายนะครับเห็นไทบ้านหนองคาเพิ่นกำลังดำนากันอยู่นี่แหละครับเป็นบรรยากาศเส้นทางที่จะไปบ้านเพชรเหลียวเบิ่งไปก็เป็นฟ้าครึมๆฝนทรงคือสิบ่ตกดอกนอมื้อนี้พอขับรถมาบ่ไกลก็มาถึงบ้านเพชรแล้วครับมาจอดตรงหน้าเซเว่นเนี่ยแม่ตุ๊กก็ไปซื้อหยังบุพุ่นล่ะจากซื้ออีหยังติดไม้ติดมือไปกินน้ำครับพุ่นล่ะซื้อมาปุ๊บเข้ากระเป๋าปั๊บย่านเห็นน้ำพอเหลียวเบิ่งหน้าปัดน้ำมันของรถเจ้าฟาซิโอเรือน้อยครับก็เลยไปเติมน้ำมันกันก่อนเติมไป100มาเติมน้ำมันในปั๊มในตำนานของบ้านเพชรครับเติมมาตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะเป็นปั๊มน้ำมันของพ่อใหญ่ถมแถวๆหน้าหนองน้ำท่าเลิงบ้านเพชรหลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับขับรถออกมาขับรถไปตามเส้นทางที่จะไปบ้านบัวพระเกวียนแถวๆนี้ก็ที่ผ่านรพสตบ้านเพชรผ่านสถานีตำรวจภูธรตำบลบ้านเพชรพอขับรถต่อมาอีกฝั่งด้านขวาก็จะเป็นวัดป่าบ้านเพชรเลี้ยวไปทางด้านซ้ายเป็นคาเฟ่ที่มาประจำครับร้านสเต็ปอัพคาเฟ่มื้อนี้บ่ได้แวะเด้อช่วงบ่ายๆบ่อยากกินกาแฟย่านนอนบ่หลับช่วงขากลับมาค่อยมาหาเครื่องดื่มเย็นๆแล้วค่อยขับรถเข้าบ้านเลี้ยวเบิ่งไปข้างหน้าครับเส้นทางที่จะไปบ้านบัวพระเกวียนครับเดี๋ยวเห็นไกลๆนั่นแหละครับภูหยวกจุดหมายปลายทางสวนทุเรียนอยู่บนภูหยวกนี่นะครับเราต้องขับรถขึ้นภูหยวกกันมื้อนี้บ้านเพชรนะครับเป็นเขตตำบลบ้านเพชรครับส่วนบ้านบัวพระเกวียนนะเป็นเขตตำบลกวางโจนห่างกันประมาณ7 กิโลเมตรแล้วก็สิมีเขตพื้นที่ของตำบลบ้านดอนแวงเขามาอีกครับพื้นที่แถวๆบ้านชนวนเหนือคุ้มไซงามถนนเส้นนี้นะครับผ่าน3ตำบลนะครับตำบลบ้านเพชรตำบลบ้านดอนแล้วก็ตำบลกวางโจนขับรถมาถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วครับหมู่บ้านนี่เป็นบ้านท้องสำราญครับบ้านท้องสำราญก็แยกออกมาจากบ้านบัวพระเกวียนอีกที่นึงแบ่งกันเป็น2หมู่บ้านทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่จากข้อมูลเห็นว่าเป็นหนองแวงเป็นหนองน้ำประจำหมู่บ้านครับบ้านท้องสำราญกับบ้านบัวพระเกวียนพอขับรถมาถึงตรงนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดถนนใหม่ครับกำลังปรับปรุงซ่อมแซมถนนเส้นทางเข้าบ้านท้องสำราญขับรถผ่านมาแถวนี้ก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังครับเพิ่นกำลังปรับพื้นที่กำลังทำถนนใหม่กันอยู่พอขับรถเลยตรงบริเวณเพิ่นซ่อมถนนมาครับเดี๋ยวเบิ่งไปทางด้านขวาครับเราเห็นเป็นภูหยวกเดี๋ยวเบิ่งไปเห็นยอดภูแหลมๆภูน้อยๆนั่นแหละครับเป็นภูเจ้าก้อมื้อนี้เฮาสิไปกันหม่องนั่นนะครับพอขับรถมาถึงทางเข้าบ้านท้องสำราญครับเลยเบิ่งไปก็เห็นป้ายบอกทางเข้าหมู่บ้านครับพอขับต่อไปอีกข้างหน้านั่นเป็นสี่แยกครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทางบ้านหนองปอแดงทางไปวัดหลวงปู่คงพุ่นครับถ้าเลี้ยวขวาก็ออกถนนชัยภูมิชุมแพ ขับรถพาเส้นทางกลางหมู่บ้านไปเลยครับพื้นที่ที่ผมขับรถอยู่เนี่ยเป็นบ้านท้องสำราญขับรถต่อไปอีกก็เป็นบ้านบัวพระเกวียนพอเลี้ยวเบิ่งไปทางด้านขวามือครับเป็นเขตแบ่งหมู่บ้านครับระหว่างบ้านท้องสำราญกับบ้านบัวพระเกวียนเพิ่นแบ่งกันหม่องนี้เลยบ้านบัวพระเกวียนครับผมถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่เป็นหมู่บ้านที่มีความเจริญช่วงเดือนใดมีงานบุญนะครับไทยบ้านบัวพระเกวียนเนี่ยเพิ่นจัดยิ่งใหญ่คักหลายครับจ้างแต่หมอลำคณะใหญ่ๆเอามาให้เบิ่งพอเหลียวเบิ่งไปข้างหน้าครับเหลียวเห็นเป็นภูหยวกบ่ล่ะครับโอ้สวยงามใหญ่แต่งานเจินเถินอยู่ผมว่ามุมที่เหลียวเบิ่งภูหยวกที่สวยงามที่สุดของบ้านบัวก็ตรงหน้าวัดบัวบานนี่แหละครับพอขับรถออกมาจากบ้านบัวพระเกวียนจักน้อยครับเหลียวเบิ่งไปก็เป็นถนนสายหลักครับถนนชัยภูมิชุมแพถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201ถ้าไปทางด้านขวามือก็จะไปทางอำเภอภูเขียวอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอชุมแพครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทางอำเภอแก้งข้อไปทางจังหวัดชัยภูมิขับรถเลี้ยวซ้ายไปตามทางนะครับจุดหมายเฮาอยู่ตำบลท่าทองอำเภอภูเขียวบ้านบัวพระเกวียนครับเพิ่นก็มีอุโมงค์ลอดใต้ถนนคือกันในพื้นที่อำเภอภูเขียวครับหมู่บ้านที่มีอุโมงค์ลอดใต้ถนนก็จะมีบ้านห้วยพวง1จุดครับบ้านบัวพระเกวียนอีก1จุดบ้านหนองกรุงเก้า2จุดครับแล้วก็บ้านหนองคันอีก1จุดสรุปแล้วมีอุโมงค์อยู่4หมู่บ้านครับแต่มี5จุดครับพอขับรถออกจากบ้านบัวมาจากน้อยครับเลยเบิ่งไปทางด้านซ้ายก็เป็นบ้านนาล้อมต้องขับรถเลี้ยวซ้ายไปถนนเส้นนี้ครับประมาณอีก1กิโลเมตรก็จะถึงบ้านนาล้อมขับรถเลาะไปตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201ต่อไปอีกเรื่อยๆครับบ้านข้างหน้านี่ก็จะเป็นบ้านหนองกรุงเก่าพื้นที่แถวๆนี้ครับเป็นเขตตำบลกวางโจนครับบ้านหนองกรุงเก่านะครับห่างจากบ้านบัวพระเกวียนมาประมาณ3กิโลเมตรถ้าเลี้ยวซ้ายตรงบ้านหนองกรุงเก่าก็จะไปบ้านสวนอ้อยครับบ้านหนองข้อบ้านหนองสะเดาพอขับรถต่อไปอีกครับก็จะเป็นบ้านหนองคันครับบ้านหนองกรุงเก่าครับห่างจากบ้านหนองคันประมาณ5กิโลเมตรฝั่งทางบ้านหนองกรุงเก่าเป็นเขตตำบลกวางโจนครับฝั่งทางบ้านหนองคันเป็นเขตตำบลท่าทองพอมาถึงหมองนี้มีป้ายบอกทางครับถ้าไปฝั่งทางด้านซ้ายก็ไปบ้านฝายพญานาคถ้าไปฝั่งทางด้านขวาก็ไปบ้านท่าทองบ้านหนองกรุงไม้บ้านหนองกรุงศรีขับรถชิดซ้ายออกจากถนนใหญ่แล้วครับพ่อจะไปลอดใต้อุโมงค์ตรงบ้านหนองคันนี่แหละครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทางบ้านฝายพญานาคออกไปทางเขตพื้นที่อำเภอแก้งข้อก็ได้ครับถนนเส้นนี้พอขับรถมาจากน้อยครับเลี้ยวเบิ่งไปทางด้านขวามือก็เป็นอุโมงค์ลอดใต้ถนนครับก่อนจะเลี้ยวเข้าอุโมงค์ก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีครับเพื่อความปลอดภัยพอบ่มีรถมาก็เลี้ยวขวาลอดใต้อุโมงค์ไปเลยครับเฮาสิมาโผล่ทางบ้านหนองคันอีกฝั่งหนึ่งบ้านหนองคันนี่ก็แยกออกเป็น2หมู่บ้านคือกันครับฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยเป็นบ้านหนองคันส่วนฝั่งที่ผมมาจากทางบ้านหนองกรุงเก่าตอนแรกนะครับเป็นบ้านหนองบัวคำพอขับรถมาถึงหมองนี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับเป็นเขตเทศบาลตำบลท่าทองครับนี่แหละครับถนนเส้นนี้นะครับที่เพิ่นใส่แบ่งเขตระหว่างบ้านหนองคันกับบ้านหนองบัวคำครับฝั่งด้านซ้ายมือผมเนี่ยเป็นบ้านหนองคันครับฝั่งด้านขวามือผมเนี่ยเป็นบ้านหนองบัวคำพอเหลียวเบิ่งไปทางด้านขวามือครับเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ประจำหมู่บ้านครับหนองคันพอเหลียวเบิ่งทางด้านซ้ายมือครับเป็นวัดครับวัดปัจฉิมานุการามวัดประจำของบ้านหนองคันทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาประจำหมู่บ้านครับโรงเรียนบ้านหนองคันเอาไปครับขับรถเลาะเที่ยวเลาะชมบรรยากาศเส้นทางที่จะไปทางบ้านท่าทองครับแม่ตุกเราบอกว่าย่านมันคำก็จะขึ้นเขาลงเขาอีกเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วครับผมเคยขับรถออกจากบ้านท่าทองนะครับไปทางบ้านโนนงิ้วบ้านหนองมะเขือ ไปทะลุจนถึงบ้านโคกกรุงครับพื้นที่อำเภอแก่งคอพื้นที่แถวนี้เป็นเขตรอยต่อ2อำเภอครับระหว่างอำเภอแก่งคอกับอำเภอภูเขียวพอขับรถมาจากบ้านหนองคันประมาณ3กิโลเมตรก็มาถึงทางเข้าบ้านท่าทองแล้วครับตำบลท่าทองก็ถือว่าเป็นตำบลที่ใหญ่ครับตอนนี้เป็นเขตเทศบาลตำบลท่าทองแล้วอ้าวแม่ตุกสิ่งน้ำนาไปแล้วครับเห็นบอกว่าย่านไปถึงสวนทุเรียนมันคำขับรถเข้าไปในพื้นที่ของตำบลท่าทองกันเลยครับ